5อันดับลูกเซฟโคตรโหดของ Dida อันดับที่ 5 มาดูจังหวะนี้เพื่อนเห็นเลนโล่งส่งให้หนูปัปเป้หนูปัปเป้วิ่งมาแล้วซัดเขาเต็มคอลอกเต็มแข้งหวังสังหารติดตรงที่ Dida เซฟไว้ได้ โอ้โหไม่น่าเชื่อมาดูภาพช้าชัดๆกันอีกทีนะครับ เพื่อนส่งมาในขนาดที่วิ่งมาวิ่งมากูไม่สนใจใครกูจะยิงกูซัดเข้าไปจังๆขนาดนี้แล้วกูติดเซฟ จนหนูปัปเป้ต้องพูดออกมาเลยไหวสัตว์ อันดับที่ 4 เปิดมาฉากนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮาแลนด์มงใส่ Dida Dida ปัดออกไปได้อย่างสวยงามครับผมโอ้โหดูภาพชัดชัดๆปัดออกไปอย่างสวยงาม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าเขาคนนี้แหละของจริง Dida อันดับที่ 3 เปิดมาฉากนี้เอ็มบัปเป้แทงให้อาเลซานอาเลซานวิ่งมาแล้วก็กดซัดเข้าไปติดปลายนิ้วก้อย แล้วกดออกไปเลย มาดูภาพช้าชัดๆกันอีกทีจังหวะที่เอ็มบัปเป้แทงให้อาเลซานและอาเลซานกดอย่างบ้าคลั่งแล้วมันติดโอ้โหติดปลายนิ้วแม่เจ้าโว้ย เหลือจะเชื่อจริงๆ ใครเห็นก็ว่าเข้าแต่สุดท้ายมันไม่เข้ามันออก อันดับที่ 2 เปิดมาฉากนี้เพื่อนกระชากส่งให้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจดจดจ้องจ้องแล้วปั่นโค้งโค้งปั่นโค้งโค้งแล้วฟิโก้ต่อกลับด้วยจักรยานอากาศแล้วมันออกไปครับโอ้โหดึงก็หัวร้อนไปเลย อันดับที่ 1 เปิดมาฉากนี้ไม่มีเต้าไม่มีปูมีแต่บรูโน่และเมสซี่เมสซี่ตอกให้เอ็มบัปเป้และเอ็มบัปเป้ซัดเต็มคอแล้วติดแล้วเมสซี่มาซับอีกทีแล้วมาซัดอีกทีมันติดโอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่าเหนียวเชี่ยเชี่ย หากดูแลวถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ